ถ้าไม่ตายไปเงา Phantom Dance นี่เรียกร่างเงามาสามตัวนะครับเวลาโจมตีก็จะมีร่างเงาช่วยโจมตีเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tensura King of Monsters หรือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วกับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ก็จะมารีวิวตัวละครระดับ A นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ ก่อนที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบ <laughs> เราต้องเอามารีวิวก่อนนะครับนั่นก็คือตัวละครนี้นั่นเองโซเอเผ่ามารใหญ่ สายร่างปลอมโจมตีทั่วไป A ณ ปัจจุบันก็อัปเกรดขึ้นสู่เลเวลร้อยแล้วนะครับมีพลังรบโดยรวม หนึ่งสามหกศูนย์สาม แต่ตัวละครเนี่ยจะอยู่ในระดับ สี่ ดาวครึ่งนะยังไม่ขึ้นสู่ ห้า ดาว ในการที่เราอัปเกรดดาวตัวละครของโซเอนะครับก็จะได้เป็น damage โจมตีทั่วไปบวก สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ดาวก็จะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ห้า ดาวเนี่ยจะได้รับเป็นโบนัส damage สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่เกินตัวละครนี้นะปัจจุบันเนี่ยยังไม่อัปเกรดขึ้นสู่ ห้า ดาว ก็ทำให้มี status พื้นฐานนะครับพลังโจมตีอยู่ในระดับ S เก้าแปดหนึ่งแปด ป้องกันระดับ A หนึ่งห้าหนึ่งแปด เอส พี ระดับ A สองแปดหนึ่งห้าเก้า ข้อมูลเนื้อใน status อัปเกรด critical อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บล็อกศูนย์ทลาย หก โบนัส damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ cri damage สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็เห็นมีเพื่อนๆถามนะครับว่าโบนัส damage เนี่ยมันแตกต่างจากโบนัสโจมตียังไงโบนัส damage เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยโจมตีได้แรงมากขึ้นในกรณีที่เรามี damage พื้นฐานเยอะสมมติเราตีสักแสนหนึ่งยิ่งเรามีโบนัส damage เยอะเท่าไหร่ก็จะบวกเข้าไปเยอะมากขึ้นเท่านั้นถ้าเทียบว่าโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ กับโบนัส damage สิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนแรงกว่ากันแน่นอนฮะก็จะเป็นในส่วนของโบนัส damage แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ status พื้นฐานของเราด้วยนะครับถ้าเรามีพลังโจมตีแค่พันหนึ่งแน่นอนนะมันบวกให้น้อยอยู่แล้วแทบไม่เห็นผลของโบนัส damage มันต้องหลักหมื่นขึ้นนะฮะต่อมามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่นะปัจจุบันสำหรับโซเอ เอ นะครับผมก็จะใช้เป็นเซตนินจาสองชิ้นก็ได้รับโบนัส damage สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้นนะครับการโจมตีครั้งแรกในแต่ละ turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีทั่วไปอีกหนึ่งครั้งและอีกสองชิ้นนะครับผมจะใช้เป็นโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะใส่เซตไหนก็ได้นะณปัจจุบันผมไม่ค่อยมีเซตอะไรมากมายนะครับผมก็เลยใส่เป็นสาวกบ้าเลือดถอดจากอีกตัวที่รีวิวตัวละครระดับ เอส เอส เอามาใส่นั่นแหละต่อมานะครับมาดูออฟในแต่ละชิ้นชิ้นแรกก็เริ่มกันที่ดาบก็จะเป็นดาบนินจาห้าดาว <laughs> ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ก็พอทุๆไถไปได้อยู่ก็จะมีโบนัสโจมตีนะครับบวกลงโบนัสโจมตีไปหนึ่งครั้งนะครับทำให้บวกโบนัสโจมตีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็มี critical ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cri damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้ออันนี้เรียกได้ว่าออฟไม่ดีนะครับและบวกลงยังไม่ดีอีกไปลงโจมตีธรรมดาถึงสามครั้งด้วยกันนะพอดีอยากได้ critical ให้มากขึ้นไงก็เลยต้องใส่ไปก่อนนะครับและเซตอื่นนะปัจจุบันผมยังมีไม่ค่อยเข้าเขาสักเท่าไหร่นะฮะ ดูดิหกดาวเยอะแยะนะครับแต่ออฟไม่โดนก็ตามนั้นเนาะกางเกงก็จะมีพวกโบนัสโจมตีนะครับแล้วก็ critical ลงไปสามครั้งชิ้นที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของสร้อยสร้อยนินจานะครับออฟลองก็จะมีโบนัสโจมตีบวกลงสามครั้งก็จะบวกไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนอกนั้นก็จะเป็นพวกบวก critical แล้วก็โบนัส damage ลองถอดดูนะครับสร้อยอันนี้ พลังโจมตีหายไปเกือบ สามพัน นะ <laughs> ชิ้นต่อมานะฮะชิ้นที่ ห้า ก็จะเป็นในส่วนของแหวน แหวนนี้ก็จะมีออฟรองเป็นพวกโบนัสโจมตี critical และก็ cri damage นะครับตามนี้เลย แล้วก็ชิ้นที่หกนะฮะจะเป็นในส่วนของต่างหูต่างหูไม่มีโบนัสโจมตีนะครับแต่ก็จะมี critical cri damage และก็โบนัส damage นะครับนี่แหละก็จะเป็นค่า status ของอุปกรณ์นะครับต่อมาเรามารู้จัก skill ของตัวละครโซเอเอกันดีกว่านะครับ skill แรก skill พิฆาตเงาเวท Phantom Dance หากใช้พลังงาน ยี่สิบ cooldown ตอนเปิดเกมศูนย์มาถึงก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ cooldown กันใช้ สอง turn ผลของ skill นะครับโซเอจะทำ damage กับเป้าหมายที่เลือกไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และทำการอัญเชิญร่างปลอม สาม ตัวร่างปลอมเนี่ยจะมี status สามสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างจริงซึ่งมีพร้อมกันได้มากสุด สาม ตัวละครด้วยกันเนาะมันจะไปเชื่อมโยงกับการโจมตีธรรมดาเนี่ยดูที่ skill ที่สองนะครับ Level S skill นี้ก็จะทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปต่อกันที่ skill ที่สาม Level A พิกคมสังหารเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดล้มโซเอจะทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูและทำสถานะซัดลอยต่อมา skill ที่สี่นะครับพรสวรรค์ดังเงาตามตัวขณะโซเอทำการโจมตีทั่วไปร่างปลอมสามารถช่วยโจมตีได้การโจมตีทั่วไปร่างปลอมทุกหนึ่งตัวที่มีอยู่จะช่วยเพิ่มโจมตีได้หนึ่งครั้งมาต่อกันที่ skill ที่ ห้า พรสวรรค์วิชาแยกร่างร่างปลอมทุกหนึ่งตัวที่อยู่ในสนามจะเพิ่ม damage ให้โซเอได้ สิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งเราปลดทะลวงขั้นไปเยอะนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้มากขึ้นปลดทะลวงถึงขั้น ห้า damage ที่ทำได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขั้น หก ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ skill ต่อมาไปลองตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อเห็นว่าตัวละครนี้โหดยังไงอ่าเอาเป็นด่าน เก้าขีดสิบสี่ ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไม่ใส่ตัวละครอะไรมากยังไม่ได้ใส่เบนนิมารุด้วยนะส่วนในการจัด core skill ของริมารุ ก็จะใช้เป็น skill ที่สามก็เดี๋ยวเราลองบวกกันเลยนะครับ ให้เขาปล่อย skill ไปก่อนแล้วเราก็จะใช้ skill ตัวไหนก็ได้ฮะสักตัวหนึ่ง มาจัดมาให้เต็มที่ และดู ถ้าไม่ตายไปเงา Phantom Dance นี่เรียกร่างเงามาสามตัวนะครับเวลาโจมตีก็จะมีร่างเงาช่วยโจมตีเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดดไป <laughs> เรียกได้ว่าหมดแผงเลยดีกว่านะอย่างนี้ แล้วก็ในกรณีที่เราเอาริโมรุเนี่ยมาลด cooldown นะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย อ่าปล่อย skill ได้ต่อนะ turn ที่สองนะครับ turn แรกนี่ก็แย่แล้วนะ คือเขาโดดโจมตีแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นแค่พลังโจมตี เก้าพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับแต่ลองทดสอบกันต่อนะครับกับด่าน เก้าขีดยี่สิบ ไปลุยกันเลย เจอกับพวกหนอนแมลง ปึ๊บ ใส่ skill ไปก่อนนะครับ แยกเงาสามล่าง ชู โจมตีเงาช่วยโจมตีโจมตีเงาช่วยโจมตี <laughs> ไม่ติดชุดเซตนะครับไม่เป็นไร เอ้ยจ้า ปึ๊บ ลด cooldown ไปก่อน ให้เขาสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ต่อ เออตันตัวนั้นไป <laughs> ไม่ต้องได้ใส่ skill แล้วจบก่อนตัวหลักตี แปดหมื่น เงาแต่ละร่างตีดอกละ สองหมื่น ถ้าในกรณีที่ติดคีนะถ้าไม่ติดคีก็จะค่อนข้างเบาหน่อยต่อมานะครับมาลองด่านสุดท้ายกันบ้างนะฮะกับ สิบขีดยี่สิบ ก็ลองทดสอบดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ใส่ skill ตัวหลังไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ auto turn หน้าโอเค จะตายจะตาย เงาเวท Phantom Dance จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป โดดอีกทีหนึ่ง โดดต่อ โหเก็บหมด อย่างเฟลี้ยวอ่ะ อืมร่างเงาก็ช่วยโจมตีได้นะครับ ลด cooldown ไป <laughs> ลดให้เงา เนี่ย auto ก็จะอย่างนี้หน่อยนะฮะค่อนข้างเพลียน ไม่เป็นไรแล้วนะ เออมีเงาช่วยโจมตีอยู่ โดดเข้าไปครับ โดดไปอีก ตีมาตีได้ตีไป เงาตัวที่สามน่าจะเรียบร้อยไปแล้วเนาะ ฟลิป จิ้มครับเงาสามตัวก็เดี๋ยวลองใหม่นะครับเอาเป็นด่าน สิบขีดสิบแปดนี่แหละแต่แค่เราจะเพิ่มตัวละครเพิ่มขึ้นตัวละครที่เราจะเพิ่มนะครับแน่นอนก็จะเป็นชิออน เอส พี ขาดไม่ได้เลยกับเบนิมิรุ S เพื่อทดสอบให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าโซเอเอเนี่ยเวลาเราโจมตีตัวชิออนจะช่วยโจมตีมากน้อยขนาดไหนเนาะ ใส่ skill ตัวเบนิมิรุไปก่อน เพื่อที่เราจะโจมตีธรรมดาใส่ตัวอื่น แล้วก็ขอให้ติดเซตด้วยนะครับ โบ้งเข้ามา เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึง ยื้อได้ครับ ฟันเข้าไป โดดหนึ่ง โดดสอง โดดสาม โดดสี่ เออฟาดฟาด ฟาดอ๋อชิออนนี่ถ้าทำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะตีได้รัวๆเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่น อ่าร่างเงาก็ตีร่างเงาก็ตี combo นี้สุดยอด ด่านทั่วไปอาจจะไม่ขนามือนะครับต่อมามาลองทดสอบด่าน Elite กันบ้างเอาเป็นด่าน สิบขีดหก นะฮะด่านสุดท้ายแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะรับ damage ของยูคิไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าแค่ด่านปกตินี่ก็ สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะ เงาเวท Phantom Dance ฟันไปก่อน เปิด buff คิด้วยนะ เฮ้ย ไหวไหมโอ้ติดคิสี่หมื่น <laughs> เอาใหม่สิครับรออะไร มา อย่าให้ตัวละครตายเป็นพอ อืม skill ไปก่อน ไม่ขี้โอเคเลือดยังเหลืออยู่นะครับโอ้โหเก้าหมื่น ตีโคตรแรงหลบหลีกเหรอหลบหลีก หลบหลีกเหรอเก้าหมื่นฮะ อือตี ไม่ค่อยติด Candy Strike แต่ก็ได้อยู่ คือหรอ จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป แล้วก็ ตันไปก่อนตันไปก่อน <laughs> ตันไปก่อน แล้วเอาลด cooldown มาด้วยนะฮะแล้วก็ลดให้เงา คือ auto เออนิดนึง ไม่เป็นไรโซเอเอกระโดดไปปิดฉากนะครับ เก้าหมื่นสองพัน ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับในการรีวิวตัวละครโซเอเผ่ามารใหญ่ตัวละครระดับ เอ หนึ่ง ตัวที่น่าปั้นหรืออย่างน้อยๆปั้นห้าดาวติดไว้นะครับค่อยเอาไปเป็นวัตถุดิบในการขึ้นสู่ตัวละครหกดาวก็ได้ถ้าของเราเหลือๆแล้วสำหรับ part นี้กับเกม Tensura King of Monsters หรือเกิดมาทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วลิงก์โหลดเกมเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ